สวัสดีครับผมวันนี้เลยกันจะ cast เกมเมอร์นะฮะเราจะมา cast เกม Xshot กันนะตอนนี้ผมไม่เล่นมานานนะครับผม แบบโคตรนานอ่ะผมก็จะเติมเอ้ย
เล่นการไม้ด้วยฮะ
อย่ายิงไอ้พ่องตายสัตว์ไม่กูฆ่าคืน
ไม่บอก
กูฆ่าคืนเลยนะเข้าใจไหม
โอ๊ย
นะครับตอนนี้ผมไม่ได้เล่นมานานนะครับนะก็ไหนว่าทางเข้ามึงเหรอเว้น
อะไรวะ ฮะ มันไม่มีทางเข้าแต่ว่ามัน อยากเข้าไปอยู่ในกรงฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาระเบิดเข้าไปได้ด้วย
ไปเลย
อยากเข้า
เฮ้ยเสื้อบอกแล้วเมียกูถอดไปเองแหละเมียกูก็ถอดไปเองอ่ะ
อ้า กูเข้าไปด้วย
กูจะเข้าอ่ะจะบังไหมวะเฮ้ยเดี๋ยวก็กลับเมื่อกี้มึงบังกูตัวนะ พ่อมึงเอ้ย อย่าไอ้สัส
อ้าว
วิ่ง วิ่งวิ่ง
ดูเพจ
Oh, damn it, fuck yeah.
เอ้ยเอาข้างหลังมาจากไหนอะอ๋อลืมแต่
ก็แลกโค้ดไงอย่าเพิ่งนะฮะทุกคน เราจะมารีวิวพอแล้วไอสัตว์อย่าเพิ่งฆ่ากูนะ เอาเก็บลูกทองไป
อุ้ย
มันจะดมตูดกูไหมตูดกูหอมเว้ย อย่า นะฮะ เราจะมารีวิวมีดใหม่แล้วนะโอเคหัวใต้ไปแล้วนะกอดศูนย์นะ
25แม่งแรงสัตว์
แม่งแรงโคตรสุดเลย ตายหาครับผมนะครับเอ้ยอย่าเพิ่งฆ่ากูด้วยต้องรีวิวจบก่อน นะครับอยู่นี่ครับ
เอ้าสัตว์มันตอนไหนเนี่ย40
อย่าฆ่าครับ มามีดก่อนครับ nice
ได้พกมา
ยังไม่ได้ผมพกไม่ตั้ง599อ่ะโอ้ย ขายได้แค่999 บาทไม่เป็นไรเลยผมเอาหน้าไม้ใหม่มารีวิวเฮ้ย เว้น
เฮ้ยได้น้ำไม้ใหม่ได้เหรอ
ยังไม่ได้เอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าแล้วนะไม่มาที่ฐานเขาดิ
เออรู้แล้ว
อยากปลดปล่อยอ่ะ
เขาเห็นแล้ว
อยากปลดปล่อยอ่ะ
มัน นอนอยู่รอบนเตียงแหละ
อยากปลดปล่อยอ่ะ
ยิงไอ้นี่แม่งเลย
ดูว่ามันควันเลยเว้ย เย็นจัด
อ๋อไอเวนนะเฮ้ย
อย่าฆ่ากูไอ้เหี้ยอย่าฆ่ากู
ไอเวนอ่ะ
มึงจะทำไมวะ เอาแรงจัด แรงจัดนะครับผม
แม่งแรงเอ๊ะมันไม่แรงแต่ว่ารัศมีแม่งดี
ไม่แรงบ้าเลยอ่ะ
แรงไม่เท่าระเบิดวอล
แรงกับระเบิดบอลอีกแรงกับระเบิดบอลอีก
แรงไม่เท่าระเบิดวอล อยู่ไหนแล้ววะ
อ้ออ้ออ้อ อย่า ไอ้เชี่ยนี่มึงหลายรอบแล้วไอ้สัสเอ้ย โอ้แตกใส่หัวตัวเองซะด้วยหัวเป็นสีขาวเลยเป็นเซ็งว่ะ ต้องไปล้างผมแล้วเดี๋ยวหัวเหม็นนะฮะ มันเหี้ยอะไร
ไอ้เวนนะ ฟักอยู่ เห็นใจคนแบบบ้างไอ้สัส
อย่า โอ้โอ้โอ้บ้า ดูปาก เดี๋ยวมึงฆ่ากูด้วย มึงยังไงวะกูแม่นเว้ยกูแม่นเว้ย แม่นนะเว้ยกูเห็นนะเว้ย
หัวแค่นะเว้ย
กูเห็นนะเว้ย
แต่นี่แม่งไม่ดีตรงเห็นกันนะ
มึงคิดว่ามึงแม่นเหรอ
ก็แม่นดีลูดเหาะลูดเนี่ย
ไอ้เหี้ยลูกโอ๊ย
เนี่ยได้ตรงนี้แต่ตรงนี้แม่งกระโดดขึ้นได้อะ
ตรงไหนไหนไหน
เอ้ยใช่เอ้ยมันจริงมันกระโดดขึ้นได้ไม่ใช่วะ
เหรอ คือมึงไม่ตายเหรอวะ
เนี่ย
น่านี่
เฮ้ยดูแม่งที่นอนกู มึงจะอะไรวะ
จะยังไงวะโอ้
อะไร เอาซองมา
จะยังไงวะ จะไปไหนแล้ว
โอ้ไอเวนเอ้ย
เดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับผม
ไอเว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นไอเวน
ไอ้เหี้ย
ไอเวนเอ้ย
เวนพ่องเวนโลนี่อ่ะเฮ้ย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 
โอ้ย
โหดกว่าเว้ย
โอ้ลึกกากว่า
กากพ่อง
ยังครับเล่นก่อนแบบ
หาว่าวก่อน อะไรมันก็ว่าวก่อนตลอดแล้วเป็นนะ เฮ้ยมึงกูเห็นมึงแน่
เออ
และเบช
เล่นดูทองเลยเหรอ
บ๊ายบาย guys
โอ้โหแม่งปืนแม่งแรงกว่า
ไอ้ยาใช่ใช
ไอ้ควยห่ัวขัด เห็นแต่เสือกปลาไม่โดน
โอ้ยปืนแรงกว่าฮะ ปุ่ม
แม่งโคตรแรงเลย
เอาเดี๋ยวบอกตอนไม่แรงเดี๋ยวบอกไม่แรงอะตอนนั้น
สะอาดเอ้ย
โอ้แหลกแหลกแหลก
แม่งสะอาดเอ้ย
ใช้แฟบรุ่น
อยู่ไหนวะ นี่ฮ่าฮ่าแอะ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 กูได้ลูกทองแล้ว
ไอ้เหี้ย เสียววะ พ่อมึงนี่ อยู่ไหนวะเว้น
ไฟหัวเข้าเอ้ย กูอยู่ที่ไฟหัวเข้า
เฝ้าหัวควาย เฝ้าน้ำเหี้ยหัวควาย มันอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวครับ เรียเคโซนี่มัน ก็ชอบไปตรงนี้นะ โอ้โหแม่งแม่นสัตว์อุ้ยเชี่ยมันเกิดแล้ว
ยังเอาอยู่ไหนอะ ตัดเอ้ยหญิงเป๋เมาแม่งอยู่สปิน
มีไรล่ะเบบี้ไรล่ะไอ้นี่ก็
เอามาเอเคซวย เอเคซวยหัวโค
เอเคโซหัวคุย
กูอ่านเศร้าอ่ะมึงด่าอะไร
เอ้ยมึงด่าอะไรแล้วโอ้ยสัตว์
กูยิงรัวแล้วเว้ย ยิงแม่งเลย จะตายอยู่แล้ว
ยิงพ่อมึงดิสัตว์
นี่ก็ขึ้นตรงนี้นะ กูเห็นนะมึงแอบไหนอะ
กูเห็นมันก็ได้ โอเคผมจะเล่นเคแบบสเต็ปดีๆนะครับผม
ของกูแรงกว่าเว้ย
เล่นกับพ่อมึงอีก กูลอกกับมึงอีก นี่ไม่ดูแม่งท่า เดินแม่งหาวไอ้เหี้ย ท่าเดินแม่งหาวสัตว์ มึงเอายังไงวะไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยกูจะตายแล้ว
อี เฮ้ยมาเร็ว
ไอ้เวรนะแม่งโคตรแรงเลย
เวลูนี่สัตว์
ไอ้เวร
เวนพ่อง
กูเล่นที GTA บ่อย
โอ้โห เล่นดีเดย์เดี๋ยวดูพี่เบ
ใช่แน่นอน ไอ้วัวหัวเคน
อ้าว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  อ้าวหายไปแล้ว
ไอ้วัวหัวเคนไง
ไอเวนหัวควาย
ตายลูกทองแพ้
เหี้ย
ไม่น่าเชื่อ
สัตว์ กูไม่ได้เอาจริงเท่านั้นเลยนะถ้ากูเอาจริงเมื่อไหร่ล่ะ
โอ้ไอเวนเอ้ย
เวนห้อง
ไอเวนรู้ ไอเวนรูนวยหัวขี้
ไอเวลูนี่หัว
ไม่น่ากระโดดเลยนึกว่าแม่งเดินมาแล้วโอ้ จะเอาไงอะโอ้โห
ไม่ลดสักหลอด
สักหลอดพุ่งอ่ะ
โอ้โหพ่อมึงอีไอสัตว์เอ้ย อือหือแม่ง headshot อ่ะ ไม่เอาลูกทองเหรอจ๊ะ
เอ้าไอสัตว์เอ้ยกูตาย
ตาย เยี่ยมฮาสัตว์ แม่นเปล่าวะมึงอะฮะมึงแม่นเหรอไอสัตว์ เยี่ยม
จะเอาไงวะอย่าให้โหดปืนนี้นะเว้ย
ปืนไหนจ้ามาเลย
นี่นะ มา เอาไอเวน
ทำกระสุน headshot
อย่าให้เล่นปืนนี้นะเว้ยปืนนี้มาแล้ว
มีดเปล่ามีดเปล่าปืนอะไร เฮ้ยเหี้ยเหลือ33เว้ย
อย่าให้เล่นปืนนี้
ปืนที่อะไรวะไหนออกมาดูดิ ไอ้แม่อย่าเพิ่งฆ่าเขาด้วยอย่าเพิ่งฆ่าเลย ไหนปืนอะไร ปืนอย่าเพิ่งฆ่าไอ้สัตว์ อย่า กูจะดูใกล้ๆว่องตายอะ
เอามาเอามา
ดูใหม่ดูใหม่ เฮ้ยมึงเจอคุณเหล็กขอให้มึงชนะแล้วกันนะ
อ๋อไอเวน
เฮ้ยเธออยาก
อันนี้ชนะระยะไกลนะเว้ยเนี่ย
ครับครับ คือมึงแฟนตาซีเหรอฮะมึงแฟนตาซีเหรอ มึงแฟนตาซีเหรอ มึงแฟนตาซีเหรอไอ้สัตว์
เอ้ยกูไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นครับคุณเวอร์เคนนะครับ
อ้าวหาย โอ้โหแม่งรูดทองกูจะสู้ได้แม่งไหม
สู้ได้มึงใช้ดาบดิ
ดับพ่องอ่ะ
ดาบพ่องไงดาบพ่องคือเนี่ยกะลาไว้ตีหัวพ่องอ่ะ มึงดูดิอ่ะโปไอ้สัตว์โปอ่ะ
กูเหลือสี่เอเวนเอ้ย
มึงไม่รอดหรอกไอ้เหี้ย
ดูนี่ ดูนี่กูต้องรอด ตูต้องรอด ตูต้องรวยหัวคอด
มึงจะคลอดแล้วเหรอวะคลอดอะไรวะ
เดี๋ยวดีไหม
มึงอยู่ไหนอะมาเลย
อยู่ฐานอะ อยู่ถวยหัวขาน
ไอ้สัตว์คุย ปองกับสัตว์อ่ะ เชี่ย
เย่บวยหัวคิด
<laughs> มึงยังไม่รู้เลยนะกูมีระเบิดอะไรแค่ไหนอะนะ บ๊ายบาย guys
โอ้ยไอเวนเอ้ย
บวยหัวเคนเหรอวะ ไปดูนี่หัวคุยเหรอ พองอะ พองพองอ่ะโอ้ยมันแหลกเมื่อกี้โทษ
เฮ้ยนัดสุดท้ายพอดี เจ๋งอ่ะเจ๋ง
เจ๋งอ่ะเฮ้ย นี่มัน
ไอ้ยะเชื่อ
ดูคุยเหี้ย
เฮ้ยอะ พ่องอะมึงเอาไหม
กูล็อกอะโทษที
มึงรู้ไหมมึงทำร้ายจิตใจกูแค่ไหน
กูยังไม่ทราบตูดมึงเลยอะ กูไม่อยากซ้ำเว้ยกูไม่เอาผู้ชายด้วยกันหรอกไอ้เหี้ย นี่ถ้ามึงอยากโดนซ้ำนะมึงจัดการมึงขอเบอร์บอกว่านั่นแหละเพราะว่าไอ้บอกว่าไอ้เคยใช้บริการไปแล้วไอ้บอกว่าโอ้โหแบบตูดเด้งเลยนะ
ตูแม่งดีอ่ะไอ้บุ๊กอ่ะ
รู้ได้ไง
ไอ้บอกไม่ใช่
เออ โอ้ยเหี้ยหาเล่สัตว์
ไอ้เวยหัวเคนเอ้ย
ไอเวนหัวคิวเว้ย
โหรีบเต้นใหญ่อ่ะ ไม่มันก็อ้อมอ่ะกูว่า
ไอสัตว์รู้ดี รู้ดีเหรอ ให้คุยรู้ดีเหรอ
ไอ้เวนเอ้ย
เป็นพ่อไง
เวนแม่งอะ
แต่พ่อไง พ่อง
โอเคโซ ได้มาแล้วนะ ฉันได้เอเคมาแล้ว
นายเหรอ นายกับรักอ้อมกับรักอ้อมกับรักอ้อม กูเห็นน่ะ กูเห็น
กูรู้ว่ามึงต้องมาทางนู้น โอ้ยไอเวนเอ้ย
เป็นพ่อไง เยี่ยม
เอ้าโดนแล้วสิอ่ะ
พวกเธอเป็นแรงบันดาลใจให้ฉันเนี่ยนะไม่นมใหญ่โอ้ย
เอ้าไอ้ พาผิดยังโดนอ่ะ
เอา มึงไม่ตายไปวะ เฮ้ยตายยากตายเย็น เออพี่คอปจะจัดกิจกรรมเฮฟวี่แซนวันนี้นี่หว่า
ไอ้
เฮฟวี่ฟูหัวแคนอ่ะ Damn it damn it damn it damn it
เจ็บ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยพี่ฟันของพ่อมึงหน่อยสัตว์ ไม่คิดว่ามึงเก่งมากใช่ไหม
โอ้ย รู้ดี
<coughs> โทษทีนะเมื่อว่ากูโปรนะ ปาไปดิ อุ้ย โอ้โห ถ้าโดดเร็วกว่านี้อีกนิด นึง
หนึ่งครับ
ผมนะครับโอ้ยเหี้ย
เนื้อกวยหัวคูมากเอ้ย โอ้ย โดนเต็มตัวเลย ไอ้บวยหัวเค้นเอ้ย อ้าวปลาผิดหรอกเหรอ มันอยู่ไหนวะ ไอ้เวนเอ้ย พี่เบน
เฮ้ย
อ๋อเหลือ26อ่ะ เจ๋งมากอ่ะ
เจ๋งว่ะ
แตก เฮ้ยเหมือนเขาจะได้แล้วนะ
ได้อะไรอ่ะ
ได้ คอมดับ
เอาเหรอทิ้งเหรอ
หุย no กูลอยมาตั้ง3 ชั่วโมง แม่งเจ๊
แม่ใครเย็ด
ไม่มีอะไรฮะ ขอ
เสร็จกูปั๊มแม่งเลย
ปั๊มกูเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
ฮะ
ไอสัตว์รู้ดีแล้วมึงอะ
มึงป่วยหัวค้ำใช่ไหม
เออกูปั๊มหัวคุยอะปั๊มหัวคุยมึงอะ เหี้ยเว้น
อีรู้ดี
กูเห็นนะมึงเอาหัวมาเองไงช่วยไม่ได้เนี่ย แต่มีดใหม่มันฟันช้าเนี่ย <coughs> ลุกขึ้นมาสิ รอพ่อตัดริบบิ้นไอ้สัตว์ฮะลุกขึ้นมา
ยิงใหม่ยิงใหม่เอาใหม่
ใหม่ใหม่ใหม่โอเคโอเคใหม่ใหม่ใหม่เขานี่ใช้พกเลย สัตว์ ไอ้เหี้ย คุยไอ้สัตว์คุยไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วแหละอย่างเงี้ย แหละ
ไม่ไหวเหรอเดี๋ยวช่วยสั่งเคาะให้
สั่งขอพ่องี้ส่งเคาะไอสัตว์ สั่งเคาะหีแม่ หีแม่
ไป
เจ็บไม่เล็งด้วยสัตว์แม่นป่ะ
โอ้ มวยหัวแคนเลย
บอกแล้วมันเมฟกูโปรล็อกไอสัตว์เพิ่งรู้อ่ะ เชี่ย อุ้ย
โอ้ แม่งเอ้ย ไอ้วัวหัวเคนเอ้ย
เคเค
มึงเจ๋งอ่ะคิดว่ามึงเจ๋งอ่ะ ฮะมึงเจ๋งอ่ะ
เจ๋งก็พ่อง
เหรอ
เออ เจ๋งก็อีทอ่ะไอสัตว์เอ้ย กูไม่ตาย
บายบายกาย
มันจะกลับไปไหนฮะ มันจะกลับไปไหน
เฮ้ยมาเล่นมีดกัน
มามีดมามีดมีด มีดพ่องระเบิดไอ้สัตว์
เอ้ย มีดห้องอ่ะลูกซอง กูเห็นนะไม่ต้องแอบ
กูเห็น
เอ้าไอเวนปาระเบิดเฟล
มาได้นี่
<laughs>
ไอ้ยาว
ลูกซองแม่งไม่แม่นเลย
แต่แม่งแรงสัสๆอ่ะ ใช่ไหมคุณเบส
โอ้ใครคอมาวะ
ใครวะ
ใคร แป๊บนะ
เอาเงมใครเขามาลากมาเลย
ไอวิวอะ
เอาเฮียเงียบเลยครับ เงียบเลยครับ
เดี๋ยว
มาคอยตอนนี้วะกำลังถ่ายคลิปมันอยู่นี่ใครวะใคร
ไอวิวอะ
วิวไหนอะ
วิวคุงอะ
วิวคุ้งไหนวะ
ไอที่มันไอเนี่ยสกรีนอะเอ๊ะไอน่ะอินโทรอะ
เฮ้ยไม่ตายวะไม่ตายเหรอสัตว์
ถ่ายอยู่ปะ
เลยถ่ายอยู่เนี่ยปั๊บด้วยไอ้เหี้ย หนานี่
โอ้ย
เอ้ยไอ้สัตว์
มามีดกันมามีดกัน
มีดโอเคครับเคครับ โอเคครับ
ใครนี่มานักวะ
โอ้น่าเบื่อว่ะเดี๋ยวลืม
เอ้ย
ไอ้สัตว์มึงตายยากตายเย็นนะกะ
บอกมีดนี่ระเบิด
โอเคมีดขอตายก่อน
เอ้ ย
กูต่อให้เลย
เอ้าไอเวนนะ
<laughs> ดูหนัง กูเห็นแน่อ้าว ดูทันปะ
ทัน เอ้ย ขออภัยด้วยนะในการนั่งฮะ
ไม่ให้ครับ
อะไรกับกูนะ ฮะ
ปิว
ถ่ายอยู่เปล่าเอ่ย
ถ่ายอยู่ครับจะหมดเวลาแล้ว
ไม่มัน
มึงจะยังไงวะเอ้ยแหลกไอ้เหี้ย
โอ้โคตรแหลกอ่ะ
แหลกสัตว์อะ
เหมือนคนปิ้นสกีเลยเมื่อกี้
โอ้โหมึงดูเหี้ยมึงดูเอ้ยทำไมล่าช้ากูมันเยอะนะทำไมมันแหลกวะ มันแหลกงี้วะฮะ
มันกัน
หน้าแหกเลยสัตว์
<laughs>
เฮ้ยมันแหลกเนี่ย ไอ้เหี้ยวอกตกใจจัด มึงเกลียนะ
ไอ้ดูได้หน่อยเขาเออ
แม่งเหมือนโดนเลียตูด อ่ะเห็นละ
เออ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ
บ๊ายบายครับ